บีดบีดเทวรณะ
เออมันจะเข้าหรือเปล่า
ชิบหายแล้ว เอากดผิด
บอมันกำลังตามบีดเทพวรณะไปบางเนี่ย
กดผิด
อ๋อ
สวนส้มโอ้โหพี่ฟูไปด้วยกัน
<laughs>
มันจะได้เข้าอยากให้มันเข้าเลยนะหลายๆเรื่อง
พี่ออกอะไรดี
ทำไม สกินโคนันไม่เข้าอ่ะ
ออกอะไรดีถึงจะสู้แจ็คได้นะ
อ่ะ
<laughs>
เฮียมันคู่นั้นตัวสูง
ขอสะขอสะท้อน
ไม่เขาเขาเอาแค่ชีจิ
นี่หรอ
จอมโจรคิดรันอะไรบ้างนะโซโนโกะอะไรเขาว่าไป
ถูกไหมนะ
ลุงโมลิอะไรเงี้ยน่ะ
คำว่า คำว่าโคนั้น จุดขายคือบักแว่นเว้ย
ไอตัวนั้นก็เออเป็น Easter egg ไปเป็นแบบ <laughs> เอาโคนันมาเป็นหลังอ่ะเกมนี้มันชอบเอาตัวเล็กมาเป็นกระเป๋า
นี่คืออะไรขายเฮด
ไอ้เหี้ยปืนที่อะไรเนี่ย เอามันบั๊กเหรอทำไมมันสต็อกหมด
นะ
อ๋อเงินหมด เงินบั๊ก what the fuck
เกสู้สู้ เกสู้สู้
เขตมีแต่ดาบสองอัน มีแต่ดาบเล่มเดียว
เอาตายไปนะ
เขตมีดาบเล่มเดียวเขตเอาอะไรไปสู้มันแทน
ฮะ
มีแค่ใจจะเอาอะไร
เขตหนีได้อยู่หนีเอาตัวรอดได้
ดาบเล่มพันละสู้
สู้เขา
ปืนพกว่ะ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ให้หวายน้ำวะ
ใครยิงอ่ะปงบดงปง
วาย
เฮ้ยหน้าแทน
ปัง
แดง
หน้าแทนหลังแทนหลังแทน
หุย หุยหุย
ล้างแทงก็มาใน
หุยโดนยิงหัว
เออ
โดนลูกโม่ยิงหัวเพื่อน
ไปแล้ว
หุย หุย
เฮ้ย
เออ
เอออุ้ยอะไรกันนั่นนะ
โอ๊ย
เอ่อ
นะ
โดนบอท ยิงลูกโม่ใส่หัวสองนัด
ดื่มก่อน ดื่มก่อน ดื่มดื่มกดดื่มเร็ว
เดิมเดิมเดิม ก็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 
ดื่มดื่มดื่มเราต้องดื่มดื่มดื่ม
ก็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 
หุย หุย
เขตมีแต่ระเบิดเลยอะ
เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดไฮไลท์ให้ดู
โอเค
โดนบอทยิงลูกโม่ใส่สองนัดอ่ะแบบล็อกเลยอ่ะโผล่ออกมาปั๊บก็โดนยิงหัวโผล่มาก็ยิงหัว อะไรอ่ะ
โอเคที่สองแล้วนะ
ไม่รู้จะออกอะไร
โอ้อะไรวะ
ซื้อมาก่อน
เจอบอทขั้นเทพเข้าให้ไม่น่าเชื่อ
เสียงยังวะ
แจ็คก่อนเนาะ
เสียงบอส
แต่
เดี๋ยว
เอา
วิ่งตาม
กุญแจ
บักตังอีกโอ้
เอาว่าจะวิ่งตามแทนซะหน่อยจะหาตังค์จากแทนซะหน่อย
เฮ้ย บักบักบักเหมือนกัน
เอ้าทุกคนเลยปะเนี่ย
บั๊กอะไรอ่ะ
ปักตัง
ใช่ใช่บั๊กตังเหมือนกัน
อ่าแย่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 
เหมือนกันนะครับ
โอ้ยมาโดนลำบ้าเลย
เรียกว่า ชนกันทั่วหน้า
ไปด้วยไปด้วย
โดนชาโค
ไอ้เก่งนะตั้งจับ
อ้า โคตรเหี้ย
แต่มันสูงคือแรก
วิ่งหนีแล้วไปโดนชาโค
เออสิ่งแรกฟรีอยู่
ยาครับยาครับยาครับ ยาครับ มาเติมยาครับ มาเติมยาครับพี่แทนครับ
หิวของหิวของ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ย
ไอ้ใครยิงอ่ะ
เอ้ย
แทนแทนแทน
เดี๋ยวเดี๋ยว หิวของหิวของช่วงหิวของ
ไหนอ่ะ
เออแล้วทำไมเขตอยู่คนเดียววะไปไหนกันอะ
อันนี้ผีนี่หว่าเรามายิงผี
หิวของหิวของหิวของ
เฮ้ย
หิวของ
มันได้อะไรอะ
หิวของ
ได้ คาถาที่จะเจ้าเป็น
ไม่เห็นโฟกอ่ะ
อ้าวไอ้นี่
โอ้นี่ไงแทนใช้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> เอาเลยลองใช้
โอ้
ฮัลโหล
นี่เดี๋ยวกรุ๊ป
ฮะ อ๋อ
ฮัลโหล
นี่นี่นี่
กระสุนอีกห้าสิบนัดกระสุนอีกห้าสิบนัดอ่ะ
โอเค
กูเอาเลือดดีกว่าวะเฮ้ยแต่อันนี้ได้สามอันเหรอ
โฟกยังไม่เปิด
เอา
เสียงเลย
เอ้ยเอ้าเขาอยู่ที่เอ้า
เอาอันนี้เลย
เขารู้ตัวหรือเปล่า
วงเหลืองอยู่นี่นี่
ใช่ใช่
ใช่ ทำไมมีไอเทมเคลื่อนย้ายอันหนึ่งแล้วก็ลูกซองอันหนึ่งแค่นั้นแหละ
เออ เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายไปสุดแมปเลยวะ
<laughs> ได้เลย
เอ๊ะเกิน
สมัยจะร่ายคาถาโดนเพื่อนแล้วเพื่อนก็ตาย
ไว้แล้ว
สมายสปอนเขตไปหาสมายหน่อยดิ
เออดึงแทนไปหน่อยดึงแทนไปหน่อย
<laughs> ขี้เกียจเดิน
ไหน
ขี้เกียจเดินเกียจ
มีเทนวะ เทนอยู่ตรงนี้เด็ก
เอาเขตไปได้ปะ
โอ้เจอลูกซองนี้อีกแล้ว
วงยังอยู่นี่เลยอ่ะ
ถ้าอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า
วงยังอยู่นี่อยู่เลยคิดว่าอยู่ในนี้นะ
เอาแต่
คิดว่าอยู่ในนั้นนะ
เอาเขตเขตไปอยู่ทำอะไรตรงนั้น
เขตมาเปิดถุง
เฮ้ย
คิดว่าอยู่ในตึกเนี้ย
อย่าเด้ออย่าเด้อมับ
<laughs> มีปะมีปะ
คิดว่าอยู่ในตึกเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยขวา
เฮ้ยมันยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ได้ ไม่ได้ปะ ได้ปะ
โดนร้อยเก้าสิบโดนเก้าสิบน็อกหนึ่ง ทำไมมีรู้สึกว่าทำไมบอทมันบอทใช่ไหมบอททำไมมันยิงแม่นจังเลย
หายไปซะ
โดนไปร้อยห้าเก้าโดนไปร้อยห้าเก้า
ไหนอะ
อยู่ตรงเนี้ย อีกนัดนึง น็อกยัง ยังไม่น็อกเหรอ
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
โอเค โอ้ยิงปืนพกแม่นขึ้นเรื่อยๆอุ้ยอันนี้อะไร
โอ้
อืม
เฮียเอิญซะเสียเบิดแล้วปืนฟู
เฮ้ย มีร้อยหนึ่งอ่ะ มีร้อยหนึ่ง
เฮ้ย เสียงบอสอยู่ไหนสู
บอสบอสอยู่ข้างหน้าแทนนะ
ว้าย
<laughs> ไหนวะมันไปไหนแล้ว
เอานี่ตามกูสิอย่าเด้อกูลูกศิษย์อาจารย์โกโจเด้ เอาหาย หายไปแล้ว
โอ้ยไม่โดนหัว
ได้แล้วสโคปทอง
สโครปจ้ะ อย่าบั๊กนะจ๊ะ แต่บางทีมันยิงไปมันก็บั๊กแน่นะ ยิงไปยิงมา ไม่รู้ทำไม โอเคไม่บั๊ก เหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึง อ่ะ เสียงอ่ะ เสียงแทนเหรอ
เลยเมื่อกี้แทนยิงลูกซอง
เอา เอานี้ไปเกต
ทำไมเสียงมันขึ้นข้างบนมันงงเลย
ไม่เอา
แทนเป็นคนข้างนอกกำลังยิงกัน
เอ๊ะอันนี้ไดโนเสาร์ใคร
ไม่ใช่ทำไม
ไปไปไปแจมไปแจมไปแจมกันเถอะ
เขากำลังยิงกันครับเขากำลังยิงกัน
เป็นเป็น บี สาม
เขากำลังยิงกันตุ้มตุ้มตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตุ้ม
เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง
เราเป็นชาวบ้านหนึ่งมาแล้วพร้อมแจม
นี่เกีย
เฮ้ย
รับผลประโยชน์กันด้วยนะเฮ้ย อุ้ยทำไมเสียงมันแทรกเข้ามาในหูเลย
โอ้โอ้
เขายิงใครข้างบนน่ะ ข้างบนข้างบน
มีกระสุนแถมป้าแทน
นะครับ
อ่ะมีมีมีเปล่า
กำลังสลิงไปทางนู้นน่ะ เขาสลิงไปทางขวา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มี
ขวา
นะ
อ๋อ
ข้างบน โอ้ยไม่โดน อยากยิงสวยๆ
มันไปได้แล้ว ลบสี่ มุมนี่ยิงบ่ได้วะ มีเห็ดบ่แถวนี้มีอยู่
โผล่มาสิ ยิงหน่อยครับ เดี๋ยวนิดเดียว
เก็บปืนเก็บปืนก่อน
ยิงหน่อยครับ โอเค
เอา
มีแค่ตัวเดียวเลย
ตายครับ เขาสลิงกลับมาโดนยิง
เออเกียร์ที่ไหนวะ อ๋อรถไฟ
เอานี่แทนเหรอ
อ่าฮะ เออผู้ใด
เฮ้ยมีคนสลิง
อ๋อฝั่งเรื่องนี่นี่นี่ เอา
โดดลงแล้ว
อะ แหละ
โอ้ลูกซองยิงไก่ หามเลย
โอ้ วันนี้ได้แต่หัวละร้อย
โอ้ อ๋อเลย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 
เฮ้ย
วันนี้ได้แต่หัวละร้อย หัวละร้อย
เพราะว่ามันไม่สูงนะเมื่อกี้ ก็อยากจะจิ้ม
เอาไดโนเสาร์ปะทะมิม
ไดโนเสาร์แพ้
อุ้ย ใครอ่ะ มีคน
เออตายไปซะ
เลือดเลย
เอ้ย
น่ารักน่ารัก
เอ้า เอ้ยเมื่อกี้ใครใช้
มันสไลด์ไปแล้วอ่ะ
ใครใช้นั่นนะเมื่อกี้
แทนแทนนี่เดตะปูนี่แล้วเอ้ยเพื่อนวะ
โดนไปแปดสิบ
เด็กนี้วะ
น้อง
ก่อนนะเดี๋ยวไม่มีเลือด
เหลือตัวข้างล่างเหลือตัวข้างล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวที่มันคือมีอันนี้คนแท้
เหลือตัวข้างล่าง เหลือตัวข้างล่างตรงเนี้ยอยู่ในเนี่ยอยู่ในเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน
มีตรงคลิปอ่ะตรง
สิบ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเสื้อชมพูอ่ะ
พูดไปพูดแล้วมันพูดแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไปไหนข้างเทิงวะ
มันไปไหนอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาฝึกกันข้างเทิง
ไปข้างเทิงวะ
ข้างเทิงอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันไปได้เสียงเลย
หนึ่งข้างหลัง
อะไร
โอเค
ไอ้นี่ไอ้เหี้ยว่าหันโดนสักสากกู ก็หายหาซีเลย
พอดียิงหัวหมดเลย เอาปืนพกยิงหัวหมดเลยไม่ต้องเว้นไม่ต้องเว้น
ไม่ไปทางอื่นเลยนะ
เอ้ยข้างหลังครับข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยไปเอาบอทดีกว่า
แร่ของแร่
เฮ้ยมีตังมีตังพอดีเลย
แนะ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 
ตะปูใช้ดีอยู่นะใครอยากใช้
ตะปูกับปืนระเบิด
ต้องคีบก็ต้องคีบ
ปืนระเบิดดีๆเลย แรงด้วยแรงชิบหาย
ระเบิดก็ต้องเป็นของใช้
ไม่ใช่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 
โอ้ยลิสอยู่ไม่
ขึ้นมา
ไม่ใช่จากฝั่งนู้นนะจากไทย
ได้ชีวิต
มันยิงกับผู้ใดดุ
ชีวิต
มันยิงกับตี้ข้างล่างมันมีตี้ข้างบนด้วย
ที่มีคนซิปทำไมเลย เดี๋ยวนะ
อ๋ออ๋อผมโดนยิงแล้ว
ไม่มีคนอยู่บนต้นไม้เหรอ
หาทางขึ้นบ่เห็นวะ
คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ไม่มีบ่
ไม่ใช่เรา
เหมือนเห็น
เห็นเห็นซิปเสมอ
ใช่มีคนขึ้นต้นไม้มา
ขอโทษ
ไม่ได้ใจอะไรคำว่าข้างเทิง
เหลืออีกตี้หนึ่ง โดนยิงอะแล้วขึ้นแล้วลงต้นไม้ยังไงอะ โอ้ลงต้นไม้แล้วก็เจ็บ
แฟดหมด
โอ้ ที่ได้อีกมากงง
มันมีฝั่งนี้นี่ ใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
โอ้แฟดตาม
ไม่เป็นไร
มันสไลด์ไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
ทิ้งเพื่อนเลย
ขวาง
เออ
ไปไปไหน
ไอ้พวกนี้ใส่เสียเพื่อน
โอ้ โอ้ย
ไหนอะ
มันโดดได้ดอยอยู่นี่
ว่ายน้ำไปแล้ว
อยู่ ในน้ำมันไม่ได้ว่ายข้ามไปมันอยู่นี่
เอ้ยมีคนสลิงข้างบน ข้างบน
ไอ้ตรงนี้มันเยอะแท้
โหป้ามันแถวนี้มี
เออ
quest ให้ทำปะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ทำไมตรงนี้คนเยอะจัง
มีแรงลัดคีปหรือเปล่า เดี๋ยวลัดให้
อืมมีคนรวม
โอ้โอ้ หนีแล้ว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 
ชิบหายแล้ว
กลับเลยก็ได้กลับเลยก็ได้
เอาวงก่อนเหรอวะ
ลืมว่าปืนกูจะใช้
เขายิงอ่ะ
มีสมัยด้วยวะ
ตาย
ไหนวะ
ไอตัวข้าวโพดตายแล้ว
เดี๋ยวฟังนั่นละ
เจอกระถากินแล้วกระจอก
เฮ้ย อัพ skill ผิดอีกแล้ว มือไวจริงๆ <laughs> สิงมือไว เฮ้ย
อัพถูกอัพผิดไม่รู้มี skill ให้เลือกแค่สองยิงไม่ได้
ดึง
มันแบบมือเอออะไรเมาส์มันคลิกง่ายเกิน <laughs> มันเบิ้ลคลิกเร็ว
ไอ้เกาะท่านได้มีไผเดะ
แล้วผมรอเติมของ
ใช่ใช่ใช่ไปก่อนก็ได้
ไม้อยู่ข้างล่าง
มาละ
โอเคแทนไปแล้วใช่ไหม ขึ้นตรงไหนได้บ้าง
นี่นี่ตัวนี้มีวาร์ปแบบ เตะเตะเตะอันไหนวาร์ปวะ
โอ้โห แต่เพื่อนจะถึงเขาจะถึงกันแล้ว
อ้าวปะ
ตัวนี้ก็มี
ชิบหายแล้ว
เพื่อนอยู่นู่นกันนะ
ปึ๊บ ไอ้อยู่ข้างบนเลยใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเสียงสลิงใครขึ้นอ่ะแทน
ฮะ
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
เมื่อกี้มีเสียงสลิง
ฟัง
มันขึ้นรูปสลิง
มาแล้ว
ขึ้นแล้วลงหรือเปล่า
นี่ก็ปลาไม่พักเลย
มันเห็นเขาขึ้นมามันเลยลงไปหรือเปล่า ไม่รู้อะ
น่าจะใช่
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยเส้นเนี้ย ได้ยินเสียงเส้นเส้นเนี้ย
กูบ่กล้าส่องข้างล่างว่ะ ซอยส่องข้างล่างสิ
ไหนส่งให้โอ้ยเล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 ย
เออ
ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอ
อนาคตสดใส
น่าจะเป็นไอ้วงเหลืองนี้ปะ
อนาคตสดใส
เออมาเก็บของก่อนมาเก็บของก่อน
นั่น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 ไปรับทำไมเล่า
เหี้ยกูยืนวงบ่ได้ของดีเลยเนี่ย
แล้วจะกลับบ้านแล้วครับเลยทำเล่นทำหัวสักหน่อย
เยี่ยมเห็น
โดน
เอาปืนจานเฮ้ยนั่นเด้ของ
เฮ้ย อ๋อบอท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 ไม่บอทบอทบอท ตีเหลืองตีวงเหลืองเดินไปเรื่อยๆแล้ว
เขาเรียกว่ากระจาย damage จะได้โดนน้อยลง
เหมือนเห็นตี้วงเหลืองอยู่แถวเนี้ย
ช่วยๆกันช่วยๆกัน
เมื่อกี้เห็นแถวนี้เลย ไปไหม มีใครไปไหม
ไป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 
เนี่ยไปลงไปลงเนี่ยไปลงข้างบน
ตามตามตาม
เหมือนเห็นคนแวบๆแถวนี้นะ วงเหลืองก็แถวนี้ มันไปต่อแล้วนะ
ไปแล้ววงเหลือง
ไม่มีหวัง
ไปต่อก็ลง โอ้ขาหักอีกแล้วแป๊บนึงนะ
โอ้ไปได้แล้ว
<laughs> ขาหักตลอดเลยเว้ย
ไปกลับแล้วกัน
อันนี้ไปต่อเลยใช่ไหม
ไปต่อเลยไปเลย ตามวงเหลืองไป
ไหน
เออ
พอดีเขียนยังไม่ลงจาก <laughs> เขาวงไปเลยนี่
อุ้ยชิบหาย กูเพิ่งปั๊ม
อะไรอ่ะขาหักเหรอ
<laughs> ขาหักเพิ่งปั๊มเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย
มีคนว่าเขต
มีคนมีคน
เดี๋ยวหนึ่งนะแป๊บนึงนะ
เอาไอ้เหี้ยมันอะ
แป๊บนึงนะวิ่งไม่ทัน อุ้ยเก็บปืนสิลูกพ่อ
ไม่โดนเฉย
ไหนกันแล้วอ่ะเอ้ยแล้วเขียนอยู่คนเดียวสุดยอดไปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปครับกำลังไป
ไหนไหนมันอยู่ตรงไหนเขต
เดี๋ยวได้เคียวแดงก่อน
โอเคได้ยินละ
ซ้ายเหรอตรงไหนอะมาร์กได้ไหม
ไปล่อตีนดีจริง
มันอยู่ มันอยู่นี่
ฮะ
นี่
ชิบหายแล้วขึ้นยังไม่ได้เลย
ขอได้ไหมครับ
อืมแรงวิ่งหมดแป๊บนึงนะ
แทนเห็นไปแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่เอ้ยเอ้ย เขาทางทางเขาทางทาง
อยู่ไหนอะ
น้องน้องข้างข้างน้อง
ซ้าย เอาตายหมดแล้วนี่
เลย
เอามีสองตัว
ให้ยิงสบายวะ
ใช่ไหม
นี่มันมีคนยิงอีก
มีเสียงหลุดอะ เนี่ยมีเสียงหลุดอะใครยิงมา
เฮ้ย นี่ของผมว่ะ
เราโดนแมงไล่ตอดอ่ะเห็นปะ
มาสิ
<laughs>
เรามีอันตีกันด้วย
เอ๊ะ
เนี่ยเนี่ยใครยิงอ๋อข้างบนนู้น
ไหน
อ๋อแล้วนู่นนู่นเลย
แป๊บนึงนะ ผลไม้แป๊บนึง
โอ้ยทำไมยิงแม่นกับผมล่ะครับ
นี่แหละเห็ด
เห็นยังไม่เห็นคนเลยว่ะ
อยู่อยู่อยู่ตรงใต้ต้นไม้เนี่ย
พอเห็นละ โอ้โอ้โอ้
เอามาร์กออกนะ
โอ้ยโดน
อยู่ไหนแทน อยู่ข้างล่างเลยเหรอ
ฮะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออ
ประชิดแล้วเหรอ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เอา
สวย
แล้วใครอยู่ตรงนู้นน่ะ
แม่ง
ถ้าตี้นี้อยู่นี่แล้วใครอยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่อะไร
เอ้ยวงมาอ๋อ นี่นี่นี่
อะไร อะไรอะไร
ใครจะเป็นอาจารย์โกโจรุ่นต่อไป
มันเซฟมากเลย
เฮ้ยรุ่นต่อไปด้วย
แสบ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 ๆสงสารอะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เจอคนอ้
ยิงไม่ออก
ยะ
า
เลย
ยะยะปะห้องเหยะ
มีคนข้างบนมีคนข้างบนในวง ตรงข้างหน้า ตรงชั้นข้างบนอ่ะเห็นแล้วได้ยินเสียงปะ
เอ้ยเอ้ยมีคน
เอออ้าเต็มตัวเลย
ผมรอดครับ ผมรอดนะคะพี่รอด
เราไม่บอกอ่ะเห็นไม่เห็นนะเมื่อกี้
อุ้ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างกัน
เดี๋ยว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 กูอ๋อ โอ้ยจิตพังจิตพังไปไปลงข้างล่างลงข้างล่างเลย
โอ้ ย
ดูครับเดี๋ยวผมหาซอยพ่อง
เดี๋ยวลงไปน้ำเดี๋ยวลงไปน้ำ
ไหนวะสบาย ไหนสบายมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเราก็เฮลมีตัวเด้อ
เอาเอาเอาไอ้ไอ้รับผมด้วยโอ้ไอ้
เฮลมี ไดโนเสาร์
เอ้า แทนอยู่นี่เหรอ
เยอะเยอะมาก
แทนน็อกอยู่เหรอ
ไม่บอกก่อนเลยวะ
แป๊บนึงขอช่วยแทนก่อน
ได้เลยฮะ
ยิงกดมันไว้ยิงกดมันไว้
มันมามันมา
เกือบตาย
เอออุ้ยตบต่อไป
โอ้ ย
ไปแล้ว
เอาสบายมันอยู่ข้างหลัง
ตัวใครตัวมันนะครับท่าน
ไม่บอกวะ
ไม่มันวิ่งมาเมื่อกี้
จังหวะนี้
ไม่อยู่ตรงไหน
ไปแล้ว
ไปไหนวะ
ฝั่งฝั่งนู้นอะฝั่งฝั่งฝั่งพ้นเนินไปเนี่ย
ไปบนแล้ว
ท่านตามชอบไปบน
เอ้าโดดกันเฮ็ดไว้
มันมันมีบนเดินด้วยมันไปเก็บ
ขวา
เอ้า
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 เอ้าหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
นั่นแหละติ
อาจาร
เออ
อ้าว
ชนะแบบเออ
เอ้าหมดแล้วเหรอ
โกโจนี่
เล่นแต่ลูกโม่
ยิงโชยนี่
เล่นแต่ลูกโม่ เอ้าเออ
สบายแบบสบายแบบ หายใจเข้าเมื่อกี้